กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 ดวงการงานการเงินสุขภาพความรักจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ และก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปนะครับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทางช่องหัวใจนาคาของเรากับกิจกรรมตรวจหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านไปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังแชร์คลิปที่กำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ไปยังกลุ่มใน Facebook 3 กลุ่มนะครับพร้อมกับกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์หลังจากนั้นให้แอดไลน์ ID เข้ามาตามที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเราจะมีแอดมินคอยตรวจสอบกิจกรรมและก็ตรวจหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านไปแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแต่คุณผู้ฟังนั้นต้องทราบวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่แน่นอนแล้วก็ส่งเข้ามานะครับเราจะมีทีมงานแอดมินคอยตรวจสอบหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านอยู่ตรงนั้นนั่นเองและสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาแผ่นยันหนุนดวงมหาโภคทรัพย์นะครับโดยผมจะนำเอาดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยนะครับมาบรรจุลงในแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์ซึ่งเป็นแผ่นทองเหลืองนะครับโดยโบราณเนี่ยเขามีเคล็ดลับนะครับก็คือเอาแผ่นทองเหลืองหรือว่าแผ่นทองแดงนะครับแผ่นโลหะต่างๆเนี่ยนะครับมาทำเป็นตะกรุดก็ดีนะครับหรือว่าจะมาเขียนเป็นแผ่นยันหนุนดวงก็ดีเนี่ยนะครับเมื่อทำการบรรจุดวงชะตาแล้วเนี่ยก็จะนำไปเข้าพิธีนะครับหลังจากนั้นผมก็จะส่งแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์เนี่ยกลับไปให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านพร้อมกับบทสวดหนุนชะตานะครับเพื่อให้คุณผู้ฟังนั้นสามารถนำเอาแผ่นดวงของตัวเองเนี่ยไปสวดมนต์หนุนดวงชะตาให้กับตนเองต่อไปได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็จะทำการสวดเปิดดวงชะตาให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านก่อนเนาะนะครับใครที่สนใจอยากจะบูชาแผ่นยันหนุนดวงมหาโภคทรัพย์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับโดยผมจะบรรจุลงในแผ่นทองเหลืองอย่างที่บอกเลยแผ่นทองเหลืองเนี่ยจะเป็นสื่อนำพลังงานได้ค่อนข้างดีและถ้าเกิดมีโอกาสผมอยากให้นำเอาแผ่นทองเหลืองที่เป็นแผ่นดวงของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยนะครับไปร่วมหล่อพระประธานตามวัดต่างๆที่มีการสร้างพระประธานหรือว่าหล่อพระประธานที่เป็นทองเหลืองนะครับอันนี้จะเป็นการฝากดวงไว้กับพระรัตนตรัยจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านจะไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้สามารถทำให้กับตนเองคนที่คุณรักหรือว่าคนในครอบครัวได้หมดเลยใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมีนาคม 2565 ดวงการงานการเงินสุขภาพความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ การงาน ดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนมีนาคมนี้เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งความสำเร็จของชาวลัคนาราศีเมถุนอย่างแท้จริงเลยนะครับเนื่องจากนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวนะครับในช่วงของนะครับตั้งแต่วันที่2มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวพระพุธได้โคจรไปอยู่ที่เรือนภพสุภานะครับสุภาในทางโหราศาสตร์นั้นหมายถึงความดีงามความสำเร็จนะครับส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนมีนาคมนี้ทำอะไรก็มีเกณฑ์แห่งความสำเร็จเข้ามาอย่างมากมายเลยนะครับบวกกับดาวพระพุธที่เป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับ14เนี่ยเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ก็จะเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดงานเซลล์การขายอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับรวมไปถึงดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพสหัสชาไปอยู่สุภะนะครับตรงนี้ก็มีเกณฑ์การได้พบเจอคนใหม่ๆมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามานะครับนำทางชักจูงให้คุณนั้นไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จหรือความดีงามมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนด้วยเช่นเดียวกันนะครับและก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะครับซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกรรมมาที่แปลว่าการงานโดยตรงอยู่แล้วนะครับส่งผลทำให้ดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับจะมีเกณฑ์ความสำเร็จเข้ามานะครับมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ช่วงนี้มีเกณฑ์จังหวะดียาวไปจนถึงวันที่8เมษายนเลยก็ว่าได้นะครับรวมไปถึงนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาอยู่ที่เรือนแห่งความสำเร็จเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายจะให้ความเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับ15เนี่ยมันเป็นคู่มิตรใหญ่กันนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนนะครับหรือว่านะครับคนที่รู้จักคุณเนี่ยมาคอยสนับสนุนคุณนะครับให้เรื่องภารกิจการงานของคุณเนี่ยไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จมากยิ่งขึ้นมีโอกาสได้รับโปรเจกต์งานใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบต้องบริหารและที่สำคัญนะครับตัวของคุณเนี่ยไปอยู่เรือนแห่งความสำเร็จมันก็มีเกณฑ์ความสำเร็จเข้ามาอย่างยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับและมาในช่วงของวันที่15มีนาคมนะครับผมดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนภพสหัสชาเนี่ยจะมีการเดินโคจรย้ายราศีนะครับไปอยู่ที่เรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานนะครับอันนี้ก็ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จจากการติดต่อสื่อสารการดีลงานนะครับจากแดนไกล รวมไปถึงเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวก็จะนำข่าวดีเกี่ยวกับการงานมาให้นะครับหรืออาจจะมีพันธมิตรมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะครับในเรื่องของธุรกิจงานที่คุณกำลังทำอยู่นี้ก็มีเกณฑ์ดีนะครับใครที่ติดต่อสื่อสารเจรจางานแดนไกลงานต่างถิ่นต่างแดนงานต่างประเทศบริษัทต่างชาติต่างภาษาช่วงนี้นะครับก็ถือว่ายังมีเกณฑ์ดีอยู่นะครับและมาในช่วงของวันที่ 18 มีนาคมนะครับผมดาวพระพุธที่เป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะมีการเดินโคจรมาอยู่ที่เรือนภพกรรมมาแล้วนะครับดาวประจำตัวมาอยู่ที่เรือนการงานนะครับมีหรือการงานช่วงนี้จะไม่ดีนะครับก็เป็นเกณฑ์อีกหนึ่งเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับนอกจากดาวพระพุธมาอยู่เรือนการงานยังเจอกับดาวพระอาทิตย์เหมือนเดิมเลยเป็นคู่ประชาสัมพันธ์นะครับก็ส่งผลดีกับงานที่ต้องใช้คำพูดการเจรจางานเซลล์การติดต่อสื่อสารการดีลงานจากแดนไกลอันนี้นะครับค่อนข้างมีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดและการติดต่อสื่อสารด้วยนะครับและหนึ่งสีเนี่ยนอกจากจะเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ยังเป็นคู่เอกสารคู่สัญญาด้วยนะครับมีเกณฑ์การได้เซ็นสัญญาการริเริ่มนะครับเกี่ยวกับโครงการเรื่องของงานโปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้ามานะครับเรียกง่ายๆว่าเดือนนี้นะครับใครที่รอคอยงานอยู่ก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญาริเริ่มโปรเจกต์งานโครงการใหญ่ๆเข้ามานะครับเพราะว่าดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนกัมมะยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพสุภะยังไงเกี่ยวกับงานนะครับมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าอิจฉาเอามากๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานนะครับและใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าการเติบโตการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจที่มากขึ้นไปอีกใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะครับทำงานประจำเป็นลูกจ้างอะไรก็แล้วแต่เดือนนี้ก็มีเกณฑ์การขยับขยายในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการได้โชว์ฝีมือความรู้ความสามารถพิสูจน์ตนเองให้กับเจ้านายให้กับเพื่อนร่วมงานได้เห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ค่อนข้างดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาอย่างแน่นอนใครที่ต้องการจะหางานสมัครงานนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยเป็นต้นไปนะครับมีโอกาสได้งานที่ดีนะครับงานที่คุณชอบเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับพูดถึงแต่เรื่องราวดีๆไปแล้วนะครับเรื่องที่ต้องเตือนเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็ต้องบอกกันนิดนึงนะครับสืบเนื่องจากดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนภพสุภาเนี่ยนะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ดวงของคุณค่อนข้างเด่นนะต้องระวังคนอิจฉาคนใส่ร้ายใส่ความนะครับคนที่จ้องจะหักหลังคุณได้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงเนาะนะครับรวมไปถึงนะครับที่เรือนภพมรณะเนี่ยมันมีดาวถึง3ดวงไปสถิตอยู่ตรงนั้นนะครับอันดับแรกแหละนะครับดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะนะครับแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะครับไปอยู่ที่เรือนภพมรณะเจอกับดาวพระเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันก็ต้องระมัดระวังบุตรบริวารลูกน้องหรือคนที่มีอายุน้อยกว่า นะครับจะหักหลังหรือว่าทำให้คุณนั้นเกิดปัญหาความวุ่นวายเหนื่อยใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจากการทำงานได้นะครับดาวพระอังคารนะครับเป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับแปลว่าโชคลาภการเงินก็ต้องระวังการสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาด้วยนะครับแต่ข้อดีเนี่ยนะครับก็คือว่าดาวพระอังคารเนี่ยนะครับเขาเป็นเจ้าเรือนอรินะครับไปอยู่ที่มรณะนะครับส่งผลทำให้อุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งสิ่งไม่ดีต่างๆสุดท้ายจะแพ้ภัยตนเองไปในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ เป็นดวงที่ดวงการงานของคุณนั้นเปิดอย่างแท้จริงถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหามีคนกลั่นแกล้งอะไรเข้ามาก็แล้วแต่แหละนะครับสุดท้ายศัตรูคู่แข่งจะแพ้ภัยตนเองไปในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีเมถุนไว้ด้วยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับคุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพกรรมมาที่แปลว่าการงานนะครับซึ่งดาวพฤหัสยังคงอยู่ที่เรือนภพสุภาอยู่นะครับเป็นเรือนแห่งความสำเร็จเรือนแห่งความดีงามนะครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับเสริมพลังดาวเสริมความมั่นใจให้กับดวงชะตาของคุณไปอีกเนาะนะครับโดยการนะครับถ้ามีโอกาสนะไปทำบุญนะครับเรื่องของการบวชพระบวชเณรซะนะครับหรือว่าจะไปถวายเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตักตั้งแต่5 นิ้วขึ้นไปได้ยิ่งดีเลยนะครับส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหากมีโอกาสอยากให้ไปกราบนะครับพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับที่เป็นปางสมาธิได้จะดีเป็นอย่างมากเช่นหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพระแก้วมรกตนะครับไปกราบสักการะบูชาขอพรขอความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับหน้าที่การงานได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลนะครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเนี่ยเป็นคู่ประชาสัมพันธ์เดินคู่กันเป็นดาวคู่มิตรนะครับเป็นคู่ประชาสัมพันธ์กันส่งเสริมทำให้การงานจะเด่นเรื่องของการใช้คำพูดคำจาการดีลงานโดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของค้าขายงานเซลล์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมแนะนำเลยช่วงนี้วัตถุมงคลนะครับเป็นสาริกาลิ้นทองนะครับอาจจะเด่นในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมเรื่องของการค้าขายคำพูดเจรจานะครับเกี่ยวกับหน้าที่การงานผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับเพื่อนร่วมงานก็จะเมตตาสนับสนุนเราได้เป็นอย่างดีนะครับพูดจาอะไรออกไปคนก็จะให้การเชื่อถือให้ความเคารพเราเป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวัตถุมงคลที่ชาวลัคนาราศีเมถุนควรพกติดตัวในช่วงเดือนมีนาคมนี้ได้แก่สาริกาลิ้นทองนั่นเองนะครับ การเงิน ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับที่เรือนภพกดุมภะเนี่ยมีดาวถึง3ดวงเล็งมานะครับจากเรือนภพมรณะนะครับนั่นก็คือดาวพระอังคารนะครับเป็นเจ้าเรือนภพอริแล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพลาภะนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะแปลว่าโชคลาภการเงินเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่ไปอยู่ที่เรือนมรณะนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการเงินเข้ามาดีๆนะครับบวกกับดาวพระอังคารเนี่ยไปเจอกับดาวพระเสาร์นะครับมันเป็นคู่แตกหักมันเลยทำให้ช่วงนี้การเงินนะครับค่อนข้างที่จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แหละนะครับผมแต่ด้วยความที่ดาวพระอังคารได้ตำแหน่งอุดนะครับรองจากมหาอุดแปลว่าสูงส่งถามว่าหาได้ไหมหาได้แต่มันจะเก็บไม่อยู่อันนี้ต้องระวังนะครับบริหารจัดการให้ดีๆนะครับ ส่วนในเรื่องของข้อดีเนี่ยนะครับดาวพระอังคารอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับคำกลอนโบราณบอกว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับเป็นคู่มิตรกันส่งผลทำให้นะครับดาวพระอังคารกลับมามีพลังมากขึ้นนะครับและก็ดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะและก็วินาศนะครับอันนี้ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยพอที่จะหาทางนะครับมีทางในการหาเงินหาทองเข้ามาอยู่นะครับมีเสน่ห์โดดเด่นในเรื่องของการหาเงินนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังนั้นก็คือดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะปุตตะไปอยู่มรณะมักจะมีค่าใช้จ่ายนะครับจากบุตรบริวารลูกน้องนะครับอาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นลูกนะครับหรือว่าบริวารคนในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเข้ามา รวมไปถึงระมัดระวังสุขภาพของคนในบ้านไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะในช่วงนี้นะครับและก็อย่างที่บอกเลยนะครับมุมนี้มันเป็นมุมเล็งๆไปยังเรือนการเงินหลักนะครับ6 7เป็นคู่พัดพลากนะครับ3 7เป็นคู่แตกหักเล็งไปยังการเงินหลักนะครับส่งผลทำให้เดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนค่อนข้างวุ่นวายกับเรื่องของค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับต้องบริหารจัดการวางแผนด้านการเงินสุขภาพการเงินของคุณให้ดีๆแล้วกันนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับอย่างที่บอกเลยว่าเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่ดาวประจำตัวไปอยู่เรือนภพสุภะทำอะไรก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าดาวโชคลาภการเงินดันไปตกภพมรณะนะครับผมถ้าเกิดมองในแง่ดีก็อาจจะได้เงินจากแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับดาวพระอังคารได้ตำแหน่งดีมหาอุดนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคมันมีเกณฑ์หาเงินมาได้แหละแต่มันจะเก็บเงินไม่อยู่เนาะนะครับทำบุญเสริมดวงนิดนึงนะครับก็คือนะครับถ้ามีโอกาสนะอยากให้ไปทำบุญโดยการสร้างห้องน้ำถวายวัดนะครับไปร่วมเป็นเจ้าภาพบริจาคเงินสร้างห้องน้ำหรือว่าจะซื้ออุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดนะครับล้างห้องน้ำด้วยตนเองอันนี้ค่อนข้างดีเลยทำบุญด้วยตนเองนะครับอันนี้จะเป็นการทำบุญเสริมดวงได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลข15นะครับเพราะว่าเลข15นี่คือกำลังของดาวพระจันทร์ที่เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะนั่นเองนะครับส่วนการหาวัตถุมงคลพกติดตัวนะครับในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะครับดาวพระอังคารไปตกภพมรณะเนาะได้ตำแหน่งอุดรองจากมหาอุดนะครับดาวพระอังคารเนี่ยกำลังเท่ากับเลข8นะครับเลข8ก็คือดาวพระราหูเพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับหากมีโอกาสอยากให้ไปบูชาเกี่ยวกับองค์พ่อพระราหูนะครับบูชาพระราหูพกติดตัวในช่วงของเดือนมีนาคมนี้จะดีแก่ดวงชะตาเป็นอย่างมากนะครับดาวพระอังคารไปอยู่มรณะเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมรณะหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะครับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพสีเทานะครับเล่นหุ้นนะครับงานเกี่ยวกับการต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนอะไรพวกนี้มันมีเกณฑ์ดีนะครับไม่ใช่แค่ว่าเสียตังค์มันมีเกณฑ์ได้ตังค์เข้ามาแต่ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายไว้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดือนนี้เป็นไปได้หาพระราหูมาพกติดตัวเพื่อเสริมบารมีเกี่ยวกับดวงการเงินเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินจะดีแก่ดวงชะตาเป็นอย่างมากเลยอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนเกี่ยวกับเรื่องของดวงการเงิน สุขภาพ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงของเดือนมีนาคมนี้อย่างที่บอกเลยที่เรือนภพมรณะเนี่ยมันมีดาวถึง3ดวงไปอยู่ที่เรือนมรณะนะครับอันนี้ต้องระวังเกี่ยวกับโรคกระดูกอันดับแรกเลยดาวพระเสาร์เนี่ยก็คือโรคกระดูกเอ็นกล้ามเนื้อนะครับโดยเฉพาะตรงต้นคอไหล่นะครับปวดตามแข้งตามขาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับดาวพระอังคารอยู่กับดาวพระเสาร์ดาวพระอังคารหมายถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุการผ่าตัดผ่าเจาะร่างกายนะครับเกี่ยวกับโรคกระดูกเกี่ยวกับโรคเลือดนะครับธาตุลมในร่างกายอันนี้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เป็นคู่พลัดพรากกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับธาตุน้ำในร่างกายต่อมนิ่มนะครับระบบภายในคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับอันนี้ก็ต้องไปตรวจเช็คนะครับสุขภาพตรงนี้ให้ดีๆแล้วกันเนาะนะครับก็ฝากไว้ด้วยนิดนึงนะครับและที่สำคัญในช่วงของวันที่1ไปจนถึงวันที่30มีนาคมดาวพระราหูยังคงอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่มากับลมมากับอากาศนะครับลมเพลมพัดคุณใส่คุณคนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่เช่นเดียวกันนะครับหลังจาก30มีนาดาวพระราหูย้ายออกไปอยู่ที่เรือนภพลาภะแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จเกี่ยวกับโชคลาภการเงินก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับอันนี้เราค่อยไปว่ากันในเดือนของเมษาแล้วกันนะครับแต่ในเดือนนี้นะครับเรื่องสุขภาพก็ระวังตามนี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับหากมีโอกาสอยากให้ไปทำบุญบริจาคโลงศพนะครับไถ่ชีวิตสัตว์นะครับเช่นโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงหากทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับลงท้ายด้วยเลข8นะครับเลข8เป็นกำลังของดาวพระอังคารนะครับส่วนการหาวัตถุมงคลพบติดตัวเสริมพลังชีวิตเสริมดวงชะตาของคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีอันตรายทั้งปวงเนี่ยนะครับหากมีโอกาสอยากให้ไปบูชาเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับอาจจะช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคปัญหาสิ่งไม่ดีต่างๆรวมไปถึงนะครับเกี่ยวกับผู้ผีปีศาจคุณไสยคุณคนลมเพลมพัดบารมีของปู่เวสสุวรรณสามารถปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆไปได้และสามารถประทานพรให้คุณนั้นกลับมาร่ำรวยประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้ด้วยนะครับหากมีโอกาสชาวลัคนาราศีเมถุนหาท้าวเวสสุวรรณพบติดตัวจะเสริมเกี่ยวกับพลังชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ ความรัก ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับนอกจากดาวพฤหัสจะเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานแล้วนะครับดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองคู่หุ้นส่วนนะครับซึ่งดาวพฤหัสนั้นยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพสุภาเป็นภพแห่งความสำเร็จนะครับหลายคนหลายท่านก็เป็นช่วงดีที่จะมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของงานแต่งงานการสร้างครอบครัวนะครับการจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับสำหรับใครที่เป็นคนโสดอยู่เนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาด้วยนะในเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะดาวพฤหัสเนี่ยอยู่กับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่กันนะครับก็อาจจะมีคนแนะนำให้รู้จักนะครับซึ่งคนนี้ที่จะเข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตนะครับหรือว่า มีฐานะทางสังคมที่แตกต่างจากคุณนะครับอาจจะสูงกว่าคุณก็ได้นะครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวใหญ่ดาวพฤหัสก็เป็นดาวใหญ่มันก็เลยทำให้คุณอาจจะเจอคนที่นะครับมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับมีหน้ามีตาในสังคมนะครับเป็นคนดูฉลาดมีความอบอุ่นสามารถฝากชีวิตไว้ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเกณฑ์ดีแถมดาวพฤหัสอยู่กับดาวพระพุธเป็นคู่นักปราชญ์นะครับนอกจากบุคลิกลักษณะดีแล้วยังพูดจาดีมีความเป็นผู้ใหญ่สุขุมนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอถ้าเกิดเจอใครแบบนี้มีโอกาสจะเป็นคู่แท้ของคุณในช่วงนี้ก็ได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะนะครับสหัชชะแปลว่าเพื่อนคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะครับอาจจะเป็นคนใกล้ตัวในที่ทำงานหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับคุยกันสานสัมพันธ์กันจนทำให้คุณนั้นรู้สึกมั่นใจว่าเอ้ยคนนี้แหละใช่เลยนะครับก็ลองไปคุยกันดูนะครับและดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุนะครับแน่นอนแหละว่านะครับมีความเป็นผู้ใหญ่อย่างแน่นอนเนาะนะครับยังไงก็ลองไปพิจารณาตามนี้ดูแล้วกันชาวลัคนาราศีเมถุนดาวความรักไปอยู่เรือนแห่งความสำเร็จยังไงก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามาใครที่คุยกันมาก่อนหน้านี้จากนี้เป็นต้นไปมีเกณฑ์วางแผนเรื่องงานแต่งงานเข้ามาคนโสดจะสละโสดมีโอกาสได้ตกลงปรงใจคบหากันเป็นแฟนแบบจริงๆจังๆได้ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับหากมีโอกาสนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องการงานได้เลยก็คือไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบวชพระบวชเณรถวายพระพุทธรูปปางสมาธินะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินลงท้ายด้วยเลข19เพราะว่าเป็นกำลังของดาวพฤหัสนะครับส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในเดือนนี้อย่างที่บอกเลยว่าดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับไปอยู่ที่เรือนภพสุภาอยู่กับดาวพฤหัสนะครับต้องบูชาเกี่ยวกับเรื่องของสาริกาลิ้นทองจะช่วยเสริมเกี่ยวกับงานและก็เรื่องของความรักไปในตัวนะครับเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมให้คุณนั้นได้เจอคนรักคู่ครองนะครับคุยพูดจากับใครก็จะเป็นเสน่ห์แก่ดวงชะตาของคุณนะครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็บูชาเป็นนาคเกี้ยวก็ได้นะครับนาคเกี้ยวเนี่ยจะเป็นวัตถุมงคลที่เด่นเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองบ่อยๆเนี่ยนะครับบูชานาคเกี้ยวแล้วชีวิตครอบครัวความรักของคุณจะดีมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลกับช่องหัวใจนาคาของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมการงานการเงินสุขภาพความรักนะฮะก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้หรือว่าจะให้แอดมินเราช่วยตรวจสอบดวงชะตาของคุณว่าบูชาวัตถุมงคลแบบไหนชนิดใดดีแก่ดวงชะตาของคุณนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้หรือว่าจะคลิกเป็นลิงก์ ID Line นะครับใต้ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เราจะแปะลิงก์ไว้ให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับที่ติดตามรายการของเราได้ดีเสมอมาเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ